เรียบร้อยนะนะอุ้ย โอ้ยโอ้ย วัดหน่อยละกันอีหนู วัดหน่อยละกันอีหนู อะไร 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 จำ ก็สวัสดีครับนานะวันนี้ผมก็จะพานานามาตกปลาช่อนชะโดนะด้วยนี่แหละครับ เขียดสดครับ กะว่าจะมาตีปลาช่อนก็ต้องมีชะโดแน่ครับหมาย <coughs> หมายหลังอ่างนะตรงนี้นี่ครับพอน้ำมันลดแล้วนะครับนี่ ตอนนั้นหลังอ่างประตูน้ำมันจะไหลผ่านเข้ามาที่เป็นคูตรงนั้นก็จะเป็นคลองไหลลงไปหา ลำน้ำมูล นี่ครับหลังหลังอ่างนี่ถนนบนไอ้นั่นอ่างไกลๆนี่ครับพอน้ำมันลดมันก็จะมีเป็นแอ่งเป็น ถ้าน้ำลดก็นี้เขาจะทำนาปรังนะครับ ตรงนี้เนี่ย นี่ครับ ต้องมีชะโดเข้าแน่นอน เพราะว่ามันก็ออกไปไม่ได้ออกแล้วก็ติดไอ้ตรงนั้นอยู่ดี นี่ครับที่เขาดักไว้นะ ส่วนตะขอเบ็ดวันนี้ผมก็จะเอามานี่ครับ ชุดนี้นะ ก็จะมีนี่อันนี้ผิวน้ำนะครับผมถ้าเขียดตัวใหญ่หน่อยนะ
Okay.
ก็จะตกตอนเย็นๆนั่นแหละอันนี้ดูดิ ผิวน้ำมันยังเป็นคลื่นอยู่นะเนี่ย อันนี้เนี่ย ถ้าเขียดตัวใหญ่ก็จะตัวนี้นะตก ส่วนตัวนี้คงไม่ได้ใช้ครับตัวนี้จะตีใต้น้ำอันนี้มันไม่ค่อยลึกอ่ะ อันนี้จะจมไวนะครับผมเนี่ย มีตะกั่วนี่ตะกั่วสิบกรัมนะ ส่วนตัวนี้ก็นี่ครับเราจะใช้ตัวนี้นะ สามจุดห้ากรัมครับตะกั่ว ตัวนี้ถ้าแบบว่าตีแล้วยกปลายคันขึ้นกอไวๆก็ขึ้นผิวน้ำ ถ้ากอช้าๆเหมือนเท็กซัสก็จะเป็นใต้น้ำครับนี่ครับ ชุดนี้นะ ไปครับ เพราะว่าหมายนี้น่าจะเป็นหมายมหาชนแล้วครับนานะ มีแต่รอยเท้ารอยเท้าคนเดินตี เดี๋ยวเราลอง เนี่ยข้างคันนาดูอีกดิ โอ้ยลมพัด เหยื่อปลอมน่าจะกัดยากนะผมว่า มานะนะมาดูตรงนี้ดู ชะโดเข้าแน่นอนถ้าอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหมีขยับมีขยับ ชะโดแน่นอน กัดแล้วครับ กัดแล้ว วัดเรียบร้อยแล้วนะดู โดนครับนั่นนะ โอ๊ย ขาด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  โอ้ยเอ้ย ดูซะเนาะ อึ๊บ ชะโดครับผม อ่า ชะโดครับผม มาครับแล้วนะ โอ้ง้างเลย ง้างเนี่ย ครับผม นี่ครับ นี่ครับนะ ทะลุเกมครับผม โลกว่า เมื่อกี้คือมันอยู่ในป่านะครับนี่เขียดเรามีตัวเล็กๆเราต้องใช้ตะขอไอ้ ที่มีตะกั่วนะ เมื่อกี้ไม่กล้าส่งนะครับผม วัดเลยแต่ตัวก็ไซส์นะ โลกว่าอยู่นะเมื่อกี้ กลัวมันติด ที่เขียดลงไปอ่ะ กลัวหมายแตกเลยมีการลง ถ้าตีเข้าไป เรียบร้อย ดูวะ รุดแล้วมั้งเนี่ย ดีนะได้คืนมานะนะ โอ้โหหลุดครับผม ไม่กล้าส่งนานนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตะขอดีกว่า เอาตะขอที่เป็นสองตะขอเราดีกว่า อันนี้เอาไว้ตก ตกแบบนี้เอาโล่งๆเอาตรงนี้มันรกเนาะเอาแบบสองตะขอเวลากัดปุ๊บวัดเลยครับผม
Okay.
นี่ครับใช้เหยื่อตัวเดิมตัวเมื่อกี้เลย อ๋อเขาไปฝั่งนู้นแล้วโอ้โหเห็นเราได้เดินมาตีด้วยก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ ตีปาดหน้ากันเลยเฮ้ย เกินไป นี่ครับข้อดีของสายเล็กก็อย่างนี้เลยครับผม เราสามารถตีเหยื่อตัวเล็กๆออกนะครับตีได้ ตอนนี้เหยื่อเหยื่อรีไซเคิลครับผม กัดอยู่แล้วอุ้ยไส้แตกหมดแล้ววะ กัดให้หน่อยครับ ตีเข้าปากอย่างนี้เลย อืมมีตามมีตาม มีตาม แบบนั้นลองดู วัดเรียบร้อยอุ้ยหลุดโอ้โห ส่งตั้งนาน เอาใหม่เอาใหม่ สายไม่ค่อยตึงนะเมื่อกี้ โอ้ยแต่ขอ ไม่อยู่ครับผม กัดละมุดเลยฮะเมื่อกี้ นั่งตกกันไปเลย อ่ายังตามอยู่นะยังตามอยู่ ยังตามอยู่ยังตามอยู่ ยังตามอยู่นะเมื่อกี้นะ อืมไปแล้วครับ ปิดเบรกนิดนึง โอ้ ขายครับผม เออ มาซื้อ ซื้อนานๆไม่ออกหรอ มันขึ้นข้างในครับผม เรียบร้อยนะน้อง กัดข้างในเหรอ อืม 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 ช่องหัวนะครับตัวเล็กๆเอง เยอะเหรอไซส์นี้ครับผม หลังแกเด็กหน่อย <laughs> นี่ครับ โดน นี่ครับ ไซส์ปลาเค็ม เก็บหมดนะครับผมเพราะว่า เราใช้เหยื่อสดเนาะเขียดทุกตัวมีคุณค่า <laughs> แล้ว ตามมากับข้าวครับ เพราะว่าอยู่นี่ก็ ยังไงก็เรียบร้อยอยู่ดีนะ เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งเรื่อยๆ เราก็ใช้เขียดใหญ่นะไม่รู้ว่าจะได้นี่หรือเปล่าเพราะตัวแรกเราได้ก็เป็นเขียดเขียดเล็กนะไม่ใช่เขียดใหญ่ เขียดใหญ่ดูเผื่อไปว่าตัวใหญ่กัดอย่างเงี้ย ใหญ่ๆปลาใหญ่จะจริงหรือเปล่าแต่ชะโดมันไม่นะ ต่อให้ใหญ่ๆแค่ไหนมันกัดได้หมดอะ ตัวเล็กๆเนี่ย พอ พอเร็วๆ พอเร็วๆ มุมเดิมก็เสียวได้ อืมอืมตามตาม นี่ตามเดี๋ยวกัดนี่ผมวัดเลย เพราะไงมันก็กัดไอ้นั่นอยู่แล้ว กัดใหญ่กัดแรงอยู่แล้ว เอาหายครับ ตาม น่าจะตัวเล็กครับผม ตามมาไม่กัด ลองเคาะมันอยากใกล้ตายอ่ะ เรียบร้อยนะ โอ้ยโอ้ย โอ้หลุดครับ โอ้ยเบรกอย่างตึง โอ้ เบรกอย่างตึงยังออกได้ เบรกสองกิโลเอง เสียดายแล้วเนี่ย ดูไฟขึ้นเลยโอ้สาดกัดโล่งๆอ่ะ โดนตะขอไอ้นั่นด้วยนะเนี่ย โดนตะขอบน อ๋อแต่แนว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  ตีต่อ โอ้เสียดายเสียดาย สองอัพเลยเมื่อกี้ สองกว่าเลยนะเมื่อกี้เนี่ย อู้งานไม่ขึ้นเลยอ่ะ วัดปอไปเหรอก็สายขาดอีกต่างหากเมื่อกี้ อาจจะไม่ทะลุครับแค่สองโอเนาะ โอ้โหโห เสียดาย เสียดายมาก อ่าขยับมุมตีดูนะนะ อ่าตีลากวิ่งมานี่ดู อุ้ย กัดแล้วครับ โอ้โหทัน โอ้ยหลุด โอ้ยหลุดครับนะนะ ย้ำเลยนะ เออ นะขับมอไซค์ผ่านจอดดูเลย ไม่อยู่วัดไม่เข้าครับ <sighs> ตัวใหญ่อีกตัวครับผม น่าจะสองได้เมื่อกี้เนี่ย <laughs> ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย แต่โอ้โหวัด โอ้เบรก สุดนะนะนะสองสองอัพเหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย เอาอะไรมากครับผม กับสาย พี ศูนย์จุดแปด มาตีชะโด กะมาตีปลาช่อนแหละ อืมตรงนี้มันบ่อชะโดชัดๆเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ลงไปไม่ได้ไอ้นั่นเลยยังไม่ได้ละไม่ได้กอเลยนะมันดูดเอาเลยอะ มาไอ้ถ้ามันไม่ติดอ่ะมันจะเราลากขึ้นมาได้เยอะ อันนี้มันติด โอ้โหมีมีมีนู่นนู่นนู่นขึ้น ออกมาไล่แล้วครับออกมาไล่แล้ว มาละ มาแล้วกันไอ้หนู มาหน่อยละกันไอ้หนู อะไร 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 ย้ำ อืม หลุดบ่อยละ อ่า หลุดบ่อย โอ้แต่ตัวที่หลุดน่าจะสองครับผมอันนี้มีแต่โลเลยอะ โลกว่าโลกว่าทั้งนั้นเลย ตัวที่หลุดมีแต่สองโลเลยนะเนี่ยเพราะว่าวัดแบบไม่เข้าเลยนะ แต่ชะโดก็แรงดีเลยนะเนี่ย อันนี้น่าจะสองได้มั้งเนี่ย ถึงไหมวะ นี่ครับ อืม นี่ครับ หวานเลย ไปไกลขั้นแล้วตีอีกดู โอเคครับ น่าจะมีแต่ไซส์นี้แหละเยอะ นี่เลย ส่วนใหญ่มันจะกัดแต่ตัวแบบว่า เหยื่อที่ขึ้นต้นไม้นะแบบเราตีขึ้นต้นไม้เงี้ยแล้วก็ทำลงมาเงี้ยเหมือนมันจะอยู่ตรงรกๆข้างๆต้นไม้ใกล้ๆต้นไม้อะ นี่ครับนะนะ มืดละ ก็ยังไม่มืดมากนะแต่ในกล้องมันมืด นี่ครับมองผ่านอย่างนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยครับสำหรับนานาที่แบบว่าอาจจะขัดใจว่าทำไมตีชะโดทำไมเอาสายเล็กมาจังชุดเล็กมาผมกะมาตีปลาช่อนนะแต่ก็ถ้าตีนี่ผมก็ชอบเอาตีชะโดเหมือนกันนะ ก็เคยได้เหมือนกัน ศูนย์จุดหก ก็ โลกว่าสองโลก็อยู่นะอันนี้ ศูนย์จุดแปด นะครับผม แต่นี่มันก็ลกไปหน่อยนะ มันหลุดเพราะว่า วัดไม่เข้าบ้างนะครับผมเพราะว่าเบรกสองกิโลแล้วก็สายนี่ผมไม่กล้าวัดแรงเนาะสายมันเล็กเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะเอา ลองเอาชุดเบสมาดู ที่ใส่สาย พี สอง ไป ก็มีตัวใหญ่สองตัวแล้วก็อันนี้น่าจะโลกว่าอยู่ครับสองตัวส่วนตัวเล็กนี่ก็น่าจะเจ็ดแปดขีดมั้ง หลุดไปสองสามตัวได้ ก็โอเคครับผม ก็สวัสดีครับนะนะวันนี้ก็มาย้ำหมายอีกครั้งครับผมหลังจากเมื่อวานเราหลุดไปก็สองสามตัวแล้วก็ได้ไปสามตัวนะ ตัวใหญ่ยังเหลืออยู่นะ ฝั่งนู้นก็มีตัวขึ้นนะเมื่อเช้าเอ้ยไม่เมื่อเช้าเลยตอนสี่ห้าโมงนี่แหละผมมาตกหาตกสูบฝั่งนู้นนะก็มีตัวขึ้นนะชะโดขึ้นกัดใหญ่อยู่นะ แต่เป็นเหมือนนาอย่างเงี้ยโล่งๆครับ แต่เราจะมาย้ำหมายเดิมก่อนนะวันเนี้ย วันนี้ชุดนี้ครับเบสมาครับผม พี สอง ครับ เวทคันจะอ่อนหน่อยนะ แปดสิบหก <laughs> ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่ได้ต่อสายหน้าครับกิฟเป็นเบอร์สามบ็อกสแนปเลยแล้วก็เราจะเกี่ยวกับไอ้ชุดสลิงกับตะขอเราเลยนะ ลอกก็ เบรกมันไม่ค่อยดีครับตัวนี้เวลาวัดเราต้องกดสปูตรงนี้เอานะวัด วัดแรงๆได้อยู่มั้งเมื่อวานวัดไม่ค่อยแรงนะ เลยหลุดเยอะไปหน่อย นี่ก็จะเอาตะขอประมาณ สี่ห้า โอขึ้นมาเพราะเมื่อวานเอาสองโอครับ ก็เลือกเขียดตัวใหญ่ๆอ่ะ แต่ถ้าเขียดใหญ่หมดก็ใช้เขียดเล็ก แล้วก็มาใช้ตะขอสองโอแทน ไปครับ มีเวลาไม่มากครับตอนนี้ก็จะ สี่โมงแล้วมั้งสี่โมงกว่าแล้ว ตือกันต่อไปครับนะนะ กันละ เรียบร้อยนะนะ เรียบร้อย อืม โอ้ ขาดครับนั่นอะ
Oh no!
สายสลิงขาด สายสลิงขาดนั่นอะ สายสลิงขาด โอ้โห เนี่ยนะนะเมื่อกี้น่าจะเป็นตัวที่ตะขอติดปากอยู่นะมาขึ้นตรงนี้นะมันขึ้นสะบัดนะ นี่ครับ โอ้เสียดาย ขาดไปเลยอ่ะโอ้โห กัดตรงไอ้นั่น สลิงมันก็คงแบบไอ้นั่น มันก็คงจะเริ่มไอ้นั่นแล้วมั้ง มันถึงกัดขาด ก็เป็นสลิงอ่อนธรรมดานะ นะครับเหลือสองโอเรา เนี่ยพอเราเอาจริงได้งัดหน่อยโอ้โหก็ไม่อยู่อีก เรียบร้อยนะนะ อ่า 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 อืม อืม มา ติดครับ ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ โอ้ อยู่ไหมเนี่ย โอ้ไม่อยู่ครับนะนะดู นี่ผมเพิ่งเกี่ยวไปนะ เอาเกี่ยวไปต้องดูตะของง้างนิดนึงเลย ดัดหน่อยครับ โอ้เสียดาย มันแบบว่ามันติดแล้วมันไปไอ้นั่นเข้ากิ่งไม้อะแล้วเข้าพอเขาเข้ากิ่งไม้ปุ๊บ ตะขอมันจะไปไอ้นั่นแล้วมันทำให้มันหลุดอะ ตะขอมันก็ไปเกี่ยวไอ้นั่นต้นไอ้เนี่ยอืมตัวนี้ก็ตัวใหญ่อีกตัวนะครับผม กลับบ้านกันเถอะครับนะนะ <laughs> ตกละมันจะนอนไม่หลับละแค่มือวันหลุดไปสองสามตัวก็โอ้โห หมายแตกแล้วมั้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวตื้อไปครับเผื่อมีตัวอื่นออกมากัด น้ำก็ พอใช้ได้นะ ก็ไม่ท่วมหัวมิดหัวผมหรอกแค่ อยู่ที่ระดับคอครับผม กัดตรงนี้ตลอดเลยโอ้ย ผมเสียดายมากเลย ถ้าได้อย่างเงี้ยจิ้มจุ่มเลยมั้งเนี่ย ถ้าตัวใหญ่เนี่ย <laughs> ไปทำจิ้มจุ่มเลย เมื่อวานนี้ต้มเลยครับกินหลายคนมาก พอดีไปไป ไอ้นั่นกับ พ่อพอดีเพื่อนพ่อพอดี เมื่อวานเขาไอ้นั่นข้าวกันนะครับผม ก็ไป เอาข้าวขึ้นยุ้งหรือภาษาอีสานก็กอบเขา กัดแล้วปล่อยเลยฮะ อ๋อมันกัดไอ้นั่นเราไปครับผมเมื่อกี้ มันกัดท่อนล่างเราไป <laughs> ดูสิ โอ้โห เออกระเป๋าเปื้อน เป็นเหยื่อดีกว่า เหยื่อยังเหลือน้อยแล้ว ก็เช็คกันว่านะแห้วตามระเบียบ ตะขอขาดไปอันนึง เอ้ยสองตะขอ ก็อันหนึ่งนั่นแหละครับเป็นตะขอคู่นะ ก็แห้วไปครับผม วันนี้ ผมก็น่าจะปล่อยไว้สัก สองวันนี่แหละมั้งค่อยมาซ้ำอีกทีเพราะว่าปาล์มน่าจะเจ็บฟันเจ็บปากมานั่นแหละครับ ก็มีน้านามาเห็นแล้วเขาเห็นกัดเขาก็น่าจะมาตีแล้วมั้ง ส่วนเราก็คงต้องพักแล้วครับผม บางทีอาจจะมีตัวใหม่เข้ามาก็ได้เพราะข้างนอกนี่มีตัวใหญ่ๆขึ้นอยู่นะนู่นฝั่งโน้นยิ่งขึ้นตอนตีกระ ตอนเมื่อเช้าผมมาตีกระสุกก็มีตัวขึ้นใหญ่อยู่นะ แล้วก็ตรงมุมนั้นครับเห็นขึ้นบางทีมันก็ขึ้นกลางน้ำครับผม เพราะตรงนี้เป็นนานะครับเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเป็นเหมือนมีป่าเยอะไงป่าเลยก็เลยน่าจะเข้าเยอะมาอยู่เยอะ ก็นี่แหละครับ หลุดไปสองตัวเลย ตัวหนึ่งก็พันกิ่งไม้หลุดอีกตัวก็กัดตรงสายสลิงขาดเลยนะ ก็ ต้องไปถอย ไอ้ตะขอใหม่แล้วมั้ง เกาสี่โอห้าโอนั่นแหละมา ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม